สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพามาเบิ่ง บ่อบาดาลพลังงานด้วยมือ ง่ายๆครับ บ่ต้องมีน้ำประปา เขาขอให้มีน้ำบาดาลเขาก็สามารถ ใส่ในครัวเรือนได้แล้ว
นี่นะ
อันนี้คือเทคนิคการ ง่ายๆโยก เบาๆ
บ่ได้ใส่แห้งหลาย
บ่ได้ใส่แห้งหลายครับอันนี้ โยกนิดเดียวน้ำขึ้นมาเต็มท่อ น้ำก็ใสแก้วแล้วก็ วิธีการทำกับ บ่ยาก
ครับเบิ่งก้านโยกบ่ได้ยาวครับ
นี่เอาการโยกขึ้นมาให้เบิ่งก็ได้ครับนี่เนี่ยมีแค่นี้เองครับนี่
ครับเอาไปเสี่ยงนิดหน่อยก็ได้ยามันมาโยกเอง
บ่
สะดวกสบาย
มีอิหยังยุ่งยากเพียงแต่ว่า บ่มีเคล็ดลับอีหยังนะครับ นี่ ผู้ใดสิเอาไปประยุกต์ใช้ก็เอาไป ข้างในก็เป็นลูกสูบที่ดัดแปลงมาจากไอ้ ปั๊มน้ำทั่วไป
สูบได้ปั๊มน้ำ
มันบ่ใส่หลาย
การทำงานก็คือ
บ่ใส่หลาย
ใส่แรงอัด ใส่แรงอัดขึ้นมา
ใส่หลาย เนาะ อยู่ขึ้นมา
เดี๋ยวให้เบิ่งภาพมุมไกล นี่เขาบอกว่า บาดาลไฮเทค ซื้อเนาะซื้อของบาดาลคือว่าบาดาลไฮเทค วันนี้ก็เป็นคลิป มาแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกร ที่อยู่ไฮ่อยู่นานะครับ
ได้สองอย่าง มันล้วนลอย ลงมาได้
ที่อยู่ไฮ่อยู่นาบัดนี้เขาก็บ่มีน้ำประปาน้ำหยังใช้อยู่ไฮ่อยู่นาเขาก็สามารถเจาะ ด้วยมือก็ได้เจาะง่ายๆเจาะบาดาล เป็นบาดาลสำหรับน้ำตื้นบ่เป็นบาดาลแบบลึก เจาะแล้วก็ประกอบ เอาขึ้นมาเบิ่งชัดๆใส่ ให้เพิ่นเบิ่งชัดๆว่ามันมีหยังแหน่
ดัดแปลงเอาครับ ลูกสูบปั๊มซักธรรมดา อันนี้ก็แกนซักปั๊มของเก่าที่เหลือใส่ ตัดลูกสูบออกครึ่งหนึ่งหงายทางนี้ขึ้น หงายนี่ก็ขันน็อตยึดประกบกันให้แน่นตัวนี้ก็ คิดหาวิธีดัดแปลงเอานี่ผมใส่ที่วิธี3ทาง ตัดแล้วก็ท่าเก่าตัวนี้ก็ขันน็อตยึดไว้ให้มันอยู่ แล้วแต่ที่ดัดแปลงเอาครับบ่เฮ็ดจังซี่ก็ได้แล้วแต่มีความคิดเฮ็ดไป
เคยเห็นแต่แบบก้านยาวๆเนาะอันนี้นี่สั้นๆครับ สั้นๆน้ำก็ขึ้นแล้วข้อสำคัญเด้อข้อสำคัญคือ บ่ต้องโยกแห้งครับบ่ต้องใส่แบบดึงแห้งมากๆโยกมือเดียวก็ได้เล็กน้อยโยกก็ได้ โยกค่อยๆ โยกค่อยๆ
นิดหน่อยก็โยกเรียนได้
มันรู้สึกว่ามันต่ออย่างต่อ
มันฟองเขาต่อได้
น้ำนี่สิออกมาเต็มท่อ เทคนิคอะ เบิ่งตามนี้เลยครับง่ายๆ
สำคัญคือไอ้ ตัวนี้เด้อจุดหัวใจของมันอยู่นี่
นี่สำคัญครับสำคัญเบิ่งเคล็ดลับ
หัวใจของมันอยู่นี่ เป็นเช็ควาล์วน้ำออกทางเดียว ออกแล้วก็ปิดออกแล้วปิดออกทางนี้แล้วบ่แล่นขึ้น ทางล่างก็ต้องเป็นฟุตวาล์วธรรมดา ที่เป็นขนาดเดียวกัน6 หุ่นด้วยกัน
ข้างล่าง
ครับอาทิตย์ ผมเลยโหลดลงไปโหลดลงไปโหลดลักษณะนี้ โหลดเอาตัวแป๊บนิ้วครึ่งลงไปแล้วก็โหลดเป็น1 6 หุ่นลงไปก็ใส่
สร้างไปเฮ็ดให้
ฟุตวาล์ว อยู่ใต้พื้น
เฮ็ดบ่พอ
ใต้พื้นเพื่อว่าบ่ให้น้ำไหลย้อนลงกลับลงไปในบาดาล
ครับ หลักการทำงานของมันคือเช็ควาล์วตัวล่างปิดปุ๊บตัวเทิงนี่ที่เปิด พอดึงอย่างวันหนึ่งขึ้นมาจังว่าเขาโยกตัวนี้ปิดตัวข้างล่างที่เปิดเอาน้ำ เขาโยกลงไปที่หนึ่งตัวข้างล่างปิดตัวข้างล่างที่เปิดเอาน้ำออกมันจะทำงานสลับกันวนกัน แค่นี้ครับมันจะทำงานวนกันสองตัวระหว่างตัวเทิงกับตัวนี้ ถ้าบ่มีตัวนี้ ก็บ่ขึ้นคือกัน
เบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งไว้
ครับมันจะเป็นอาศัยแรงลมอัดคือเฮาสูบลมจักรยาน ง่ายๆครับคือยังไงครับนั่นรถ
นี่ครับภาพมุมไกล
เอาไปให้สูบให้เบิ่ง
ภาพมุมไกลเอาจับสายยางยกกันนะว่าน้ำมันแห้งส่ำใดพญาโยก
ถึงซ้ายถึงแล้ว ผู้เฒ่าอายุ80 กว่าปีได้ในโยกไงมันไม่เด็กน้อยด้วยนะ
นี่ น้ำเต็มสายครับน้ำเต็มสาย โยกคอยขึ้นคอยโยกเร็วขึ้นเร็ว โยกแห้งขึ้นแห้ง
เดี๋ยวแต่อยู่ของเหรอ
<laughs> ผู้เฒ่าอายุ80 กว่าได้น่ะโยกกันโอ้ย
นี่ครับสำหรับว่ามันทุนแรงมันบ่ฝืดมันง่าย
ธรรมดา
นี่เจ้าของเพิ่นมือ
นี่เจ้าของเพิ่นได้อนี่
แต่มันเฟื่อยแต่ผู้เฒ่าโยกก็ได้
ถ้าอยากเบิ่งงานกะ ติดต่อมาได้นะครับติดต่อผมจะพามาเบิ่งติดต่อมาในคลิปเลย
นั่นพอนี้เขาเปิด
นี่คือ
มีสองระบบมันรวมออกอีก
ลักษณะ
เปลี่ยนมานี่
การกรอกน้ำ นอนอยู่ไฮ่อยู่นาครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องที่นอนอยู่ไฮ่อยู่นาเป็นเกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงอยู่ทา
มันบ่ค่อยลงผมเด้แต่บ่ทิ้งไว้ตัวนี้
แล้วน้ำนี่ก็เต็มท่อตลอด
ว่าหาย
แล้วก็เท
หลายมือมันอาจสิลง
คนิคก็คืออธิบายไว้ในคลิปเลยครับ
บ่ขาดน้ำว่า
แล้วลูกสูบก็สั้นๆลูกสูบบ่ยาว มันง่ายๆครับพี่น้องลองเอาไปเพจลองเบิ่งเด้อ
เรียกรุดเข้ามัน
น้ำนี่มันจะขึ้นดีคือว่าผมอยากให้พี่น้องที่นอนอยู่ห้ามไร่น้ำหน้านะมาเบิ่ง
บ่ คุณ
เทคนิค
อยู่ป้าให้อ้อย
วิธี
ง้อ
หลายๆอย่างหลายๆบ่อที่
แต่ว่ามันสิมีบ่
ไปเห็นมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอามาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอีก
อยู่เป็นเบิ่งอยู่
พอใหญ่เพิ่นสูบครับสูบง่ายๆ เบาๆบ่ได้ออกแรงอิหยังมากมาย
กำใส่ลงไป
ใส่ลงไปครับทำที่ใส่นี่
งามงามเยอะเดียว
นอนอยู่ไร่อยู่นาเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนี่แหละครับใส่ได้สบายเลย บ่ได้โยกแฮงครับบ่ได้ออกแฮง
น้ำพร้อมนิด
บ่ได้ออกแฮงหลาย
เอาแบบ เงาๆก็ได้แต่ว่า บ่ดีปานนั้น
อันนี้
เท่ดู
สีมันมีข้อดีคือว่า ใส่ลูกสูบสั้นๆ แต่ว่าน้ำนี่ขึ้นมาแบบ เราใส่เครื่องปั่นเลย
ดูอย่างเงาก็ได้คือกัน
อันนี้เราบ่ต้องใส่เครื่องปั่นแต่ว่าความเร็วความแรงของน้ำนี่
ว่า
สิซ้ำกันกับเครื่องปั่น บางครั้งอาจจะดีกว่าเครื่องดูดก็ได้ อันนี้ที่เคยเห็นมานะครับที่เห็นมานี่เห็นอยู่ประเทศนี่ พบกัน
เรียกไป
ใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับฝากช่องนี้ได้ครับ
แต่มันตันแล้วมันจะเป็นพวง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเนี่ย สำหรับช่อง YouTube บ้านนอกครับ
เขาจะเอาไป
ขอลา
ใส่เอา
ไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ใส่เลยว่าเป็นหยังบ่ต้องยาน แต่รุ่นนี้บ่ต้องยานท่าน